ถ้ามันมีสิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมได้ใช่ไหมคะ ต่อไปมันก็เลือกตั้งสสได้ค่ะ อืม ก็มันกำลังจะผลักดันให้มีเลขบัตรประชาชนพิเศษ คือพวกนี้นะคุณผู้ชมได้คืบเอาศอก
เป็นประเด็นถกเถียงกันยกใหญ่มาแล้วสำหรับสสแก้วตาธิษณาชุนหวัน สสกรุงเทพมหานครพรรคประชาชน ที่ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงแทนคนต่างด้าวและกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ฟังเสียงทัดทานพี่น้องประชาชนคนไทย ที่ต่างขนคณะทัวร์ไปลงทุกวัน
ท่านประธานคะ เราต้องมองพี่น้องชาวเมียนมาที่เดือดร้อนจากภัยการสู้รบว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศเราค่ะท่านประธานมากกว่าที่จะเป็นภัยความมั่นคงที่จะมายึดประเทศไทยเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาที่ทำแบบนั้นเขาอยากอยู่บ้านเขาไม่อยากมาที่นี่หรอกค่ะถ้าเขาไม่มีความจำเป็นนะคะท่านประธานคะดิฉันไม่ได้เป็นคนโลกสวยหรือคิดว่าประเทศของเรานั้นเก็บภาษีได้ร่ำรวยกว่าประเทศอื่นที่จะจัดระบบรับรองพวกเขาเหล่านี้ในท้ายที่สุดนะคะการที่จัดระบบรับรองอย่างเป็นระบบจะเป็นผลดีแก่พี่น้องคนไทยและคุ้มค่ากว่าเงินที่เราจะต้องเสียไปค่ะยกตัวอย่างค่ะปัจจัยด้านการศึกษาค่ะท่านประธานปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษาบางแห่งนะคะจะรับนักเรียนข้ามชาติเข้าเรียนแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าอีกหลายแห่งยังไม่เปิดกว้าง และไม่มีจำนวนเพียงพอที่จะรองรับนักเรียนข้ามชาติทั้งหมดค่ะดิฉันเชื่อว่าทุกคนคงเห็นตรงกันว่าไม่ว่าเด็กคนไหนนะคะก็ควรจะได้รับสิทธิในการเข้ารับการศึกษาแม้จะต้องใช้งบประมาณรัฐเพิ่มบ้างแต่เมื่อเทียบกับปัญหาสังคมต่างๆที่จะตามมาหากเด็กเหล่านี้หลุดออกจากระบบการศึกษาเช่นการถูกหลอกเข้าไปในกระบวนการค้ามนุษย์เป็นต้นนะคะในที่สุดจะเป็นผลดีกับเรามากกว่าผลเสียกับสังคมไทยและช่วยขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจได้ค่ะอย่างเมื่อเร็วๆนี้ค่ะท่านมีการไล่ปิดศูนย์การเรียนรู้ของชาวพม่าพลัดถิ่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพียงเพราะมีคลิปไวรัลนะคะที่เด็กๆในศูนย์ร้องเพลงพม่าชัดกว่าเพลงชาติไทยเพียงเท่านั้นเองค่ะการกระทำของรัฐบาลนี้นะคะมันลักลั่นย้อนแย้งเพราะท่านเพิ่งถอนข้อสงวนในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กข้อ ยี่สิบสอง เกี่ยวกับเด็กลี้ภัยและไปไล่ปิดศูนย์เด็กที่ด้อยโอกาสแบบนี้ ประเทศเขาก็ไม่มีจะอยู่อยู่แล้วนะคะท่านยังจะมาละเมิดสิทธิในการเข้าถึงการศึกษาอีก
ล่าสุดมาดามน้ำชาออกมาฟาดปั๊วพรรคประชาชนที่นับวันดูจะหนักข้อขึ้น เรียกร้องให้พม่ามีสิทธิ์เลือกบอร์ดประกันสังคมไปกันใหญ่แล้วพวกนี้ได้คืบเอาศอก
เรื่องนี้ แล้วคุณมาประชุมผลักดันกันจะให้ เออเห็นไหมเริ่มแล้วเห็นไหมคะเริ่มจะให้มีสิทธิ์ในการเลือกบอร์ดประกันสังคมเพราะว่าพม่าเสียประกันสังคมสำหรับคนที่มาถูกต้องตามกฎหมายแล้วมันธุระอะไรเขาให้ใช้สิทธิ์ประกันสังคมร่วมกับคนไทยเนี่ยก็บุญแล้วจะมาเลือกมึงรู้จักเหรอว่าคนไทยคนนี้จะมาเป็นบอร์ดเนี่ยมึงรู้เหรอว่าเขาเป็นยังไงมึงเข้าใจภาษาไทยขนาดที่มึงมีสิทธิ์เลือกตั้งเลยคุณผู้ชมถ้ามันมีสิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมได้ใช่ไหมคะต่อไปมันก็เลือกตั้งสสได้ค่ะอืมก็มันกำลังจะผลักดันให้มีเลขบัตรประชาชนพิเศษคือพวกนี้นะคุณผู้ชมได้คืบเอาศอกนะคะมวยล้มต้มคนดูไปเรื่อยๆมันไต่ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมไต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันมันปรับโครงสร้างคนในชาติได้หมดอ่ะคุณผู้ชมนะคะมันแยกย้ายกันนะคุณผู้ชมลองดูโครงสร้างนะเออนะคะ ลองดูโครงสร้างของพรรคการเมืองประชาชนส้มมดลูกพม่าเนี่ยนะคุณผู้ชมมันจะแยกออกไปเลยนะ
ทั้งนี้มาดามน้ำชายังบอกอีกว่าพรรคส้มได้แบ่งหน้าที่กันเรียกร้อง พร้อมแยกกลุ่มให้ดูชัดเจน แต่ไม่มีสักคนที่เรียกร้องเพื่อปากท้องประชาชนคนไทย มองว่าเป็นนักฉวยโอกาสไม่ใช่นักการเมือง ซึ่งภายหลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ชาวเน็ตต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมาย บางบอกว่าต้องขับไล่ให้ไปอยู่พม่า ผมขอโทษที่เคยเลือกมา แย่ ถ้ายอมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร แยกกลุ่มก้อนการทำงานของมันอย่างชัดเจน พม่าได้ใจก็เพราะมีพรรคประชาชนหัวใจพม่านี่ไง หรืออีกความเห็นที่บอกว่าพรรคส้มเป็นพรรคการเมืองที่กัดเซาะสถาบัน บ่อนทำลายประเทศชาติจริงๆ สุดท้ายมันจะทำสำเร็จนะครับ ถ้าเราไม่ต่อต้านร่วมกัน
อีสี่ห้าตัวผลักดันเรื่องพม่าก็ทำไปอีหนึ่งคนสองคนนะคะด้อยด้อยค่าทหารอย่างเอจีรัตก็ทำเรื่องทหารไปนะคะไอ้ลังสีมันโลมกับตาวิโรธเหลือกนะคะก็ด้อยค่าชาติด้อยค่ากฎหมายก็ทำไปนะคะอีนี่โจมตีเศรษฐกิจของชาติไทยดูถูกเศรษฐกิจ จี ดี พี ชาติไทยสิริกันยุงก็ทำไปอีนี่ด้อยค่าไอ้ไอ้เบญจาชนทิชาด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไอโตโต้ก็ทำไปคุณผู้ชมถามหน่อยที่ดิฉันแยกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่ทำลายประเทศไทยเนี่ยมีห้าบาทสิบบาทปากท้องไหม ไม่มีนะคะอันนี้คือเรากำลังจะแจกแจงให้ฟังนะคะว่าแต่ละอย่างที่มึงทำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปากท้องของคนในชาติเลยแล้วมึงทำทำไมคะใช่ไหมคะเออคุณเป็นนักฉวยโอกาสค่ะคุณไม่ใช่นักการเมืองคุณผู้ชมอันนี้อันนี้ดิฉันแยกให้ดูเป็นกลุ่มก้อนเลยนะเหมือนที่กับคำพูดของมันเองไงคะว่ามันจะเปลี่ยนประเทศไทยถูกไหม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ